อันนี้ก็ค่ะเรามาดูสายเอาของใจจ๋าค่ะ
น้องข้าวหอมมาดูสระน้ำตาจ๋าค่ะ
แต่ว่ามันมีก็อยู่ข้างอ่ะ
น้องข้าวหอมมาช่วยตาจ๋าทำรั้วลวดหนามค่ะ ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็คือกิ่งไม้ของใจจ๋า
ใช่ ไปเร็วค่ะ เดินไปหาตาจ๋าเลย นี่ทำรั้วยังนี่
จะมาไปด้วย
ไปเดินค่ะ เดินก่อน
ไอ้จ๋าอันนี้คืออะไร
นะเดินดูด้วย เดินดูด้วย ไปเลยไปเร็ว
ไอ้จ๋าอันนี้คือก็เห็นอะไรใหญ่อ่ะ
นู้นเดินไปทางนู้น โอ้หรือว่าเดินลงตรงนี้ มันมีร่มตรงนั้น
เจ็บขา
ตรงนี้นะ
ทำสีแดง
รั้วไม่ให้ควายเข้าวัวเข้า
ให้ควายเข้าไปไหน จะให้ควายเข้าไปไหนอ่ะ
แถวหนึ่ง
จะให้ควายเข้าไปไหน
นู่นไงประตูเห็นไหม
ไงรถกี่ขดพอ
ฮะ
รถกี่ขดนี่
เจ็ด มีเจ็ดกด
พอดี
พอดี
ให้ใจดู
ด้านหน้าก็จะเหลือ
ให้ใจดูใช่ไหม
ด้านหน้าน่าจะใส่สี่แถว
จะไฟเราจะไหนอ่ะ
อะไรนะคะ
เราจะไหน
อะไร
ไม่เราจะไหน
ไม่ต้องลงแต่จากขึงลวดแล้ว
ลงได้ เดี๋ยวนู่นเดินไปนู่นเดี๋ยวไปกลับกันทางนู้นมานี่แต่ตรงนี้จะเสร็จแล้ว
หืม
นู่นเดินไปร่มนู่นปะ น้ำทางนู้นก็มี
รู้อะไรเนี่ย
หืมอะไร
รู้อะไร
ลูกสะเดาวไปไหนหันหน้ามาทางนี้
ใครเก็บ
นี่ไหนหันหน้ามาทางนี้ ไหนแบมือ
เอาเดี๋ยวไปเอาอยู่
ไปนั่งที่ร่มไป
อุ๊ยจบ
เอาเดินเร็วๆเดี๋ยวแดดมาเลย
ก็พอทำก็เสร็จยัง
เดี๋ยวแกนฟ้าก็มา
เอาถือหมาไปด้วย
ถือไปทำไมเดี๋ยวเดินล้มลูก ไป นู้นไปเก็บตรงนู้นก็มี
โอ้ใช่แล้วจะตายอะไรบ้าง
<laughs>
มีก็เห็นอยู่ข้างล่างด้วย
มีก้อนหินด้วยหรอ
เอ๊ะ ทำไมไม่เห็นร่มเลย
นู่นไปนั่งอยู่ตรงต้นไม้นู่นไงร่ม
ไปเลือกกับควายด้วย ได้จับควายด้วยใช่ไหม
นี่นั่งตรงนี้ไง
กระจายอยู่
ต้นไม้นี่
ไหน
มาเร็วๆเร็วๆเดินเร็วๆค่ะ
โอเค ไม่จับเขาให้เลย
มีที่ลงไหมเนี่ย
ทำไมออกไม่ได้ ทำไมมา
จ๋าลง
เป็นแบบนี้
จ๋าลงตรงไหนเนี่ย
จะอยากให้ยังไปยุ่งเหรอไปเลยเหรอ อ๋อมันมีตัวนี้อยู่
มีที่ลงใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่เยอะนะ
สไลเดอร์ไม่ได้หรอกเดี๋ยวล้ม
หมา
แดดร้อนมากค่ะ นี่ค่ะรั้วลวดหนามตาจ๋าค่ะ
มันก็หายไปแล้ว
น้องหอมลงดีๆนะคะ เดี๋ยวลื่น มาค่ะจะจับมือด้วย นี่นั่งรอตาจ๋าอยู่ตรงต้นไม้เนี่ย
ไม่ได้เอาเสียง
เลยไม่ได้เอาเสือมาด้วย
น้องน้อยหิว ขอยัง รอแล้ว น้อยหิว
หิวอะไรคะ หิวน้ำเปิดดูสิมีน้ำตาจ๋าไหมเปิดดู
ไม่มีแก้ว
อ่ะเปิด โอ้ฮะ
ไหนอ่ะ
ไหนดูสิปากแดงด้วย ไหนดูไหนหน้า